เพราะฉะนั้นสวรรค์และชาวสวรรค์เอ๋ยจงชื่นชมยินดีเถิดแต่วิบัติแก่แผ่นดินโลกและทะเลเพราะมารได้ลงไปหาเจ้าด้วยความโกรธยิ่งนักเนื่องจากรู้ว่าเวลาของมันมีน้อยเมื่อพญานาคเห็นว่าตนถูกทิ้งลงไปในโลกก็ไล่ล่าหญิงซึ่งคลอดบุตรชายนั้นหญิงนั้นได้รับปีกพญาอินทรี2ปีกเพื่อจะได้บินไปยังที่ซึ่งจัดเตรียมไว้ให้แก่นางในถิ่นทุรกันดารที่นั่นนางจะรับการปกป้องเลี้ยงดูให้พ้นจากพญานาคตลอด1วาระ2วาระและครึ่งวาระแต่แผ่นดินช่วยนางไว้มันแยกเอาสูบแม่น้ำซึ่งพญานาคพ่นออกจากปากลงไปแล้วพญานาคก็โกรธแค้นหญิงนั้นและไปทำสงครามกับลูกหลานของนางที่เหลือคือคนเหล่านั้นที่เชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้าและยึดมั่นในคำพยานเรื่องพระเยซู ร่างกายของเราต้องการอาหารและการพักผ่อนจิตวิญญาณของเราก็เช่นกันขอต้อนรับสู่รายการมานาสบาโต เมื่อสักครู่นะครับเราได้อ่านถึงเหตุการณ์ที่สำคัญต่อจากตอนที่แล้วนะครับที่เราได้พูดถึงสงครามในสวรรค์ได้มีการต่อสู้กันในสวรรค์นะครับแล้วซาตานและลูซิเฟอร์นะครับหรือว่าพญานาคนะครับได้ถูกขับไล่ออกจากสวรรค์นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับเป็นภาพที่ต่อเนื่องกันนะครับว่าพญานาคนั้นก็โกรธแค้นมีการกล่าวถึงผู้หญิงด้วยนะครับเราจะมาดูกันตอนต้นนะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรวิวรณ์บทที่12นะครับข้อที่1ถึงข้อที่6นั้นได้กล่าวไว้ว่า มีหมายสำคัญอัศจรรย์และยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้นในสวรรค์คือหญิงคนหนึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์ดวงจันทร์อยู่ใต้เท้าและดาว12ดวงเป็นมงกุฎบนศีรษะหญิงนั้นตั้งครรภ์และร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะจวนจะคลอดแล้วจากนั้นมีหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในสวรรค์คือพญานาคใหญ่สีแดงตัวหนึ่งมี7หัวและ10เขาทั้ง7หัวสวมมงกุฎหางของมันตวัด1ใน3ของดวงดาวในท้องฟ้าทิ้งลงมาบนโลกพญานาคนั้นยืนอยู่ต่อหน้าหญิงที่กำลังจะคลอดเพื่อมันจะได้กินทารกทันทีที่เกิดมาหญิงนั้นคลอดบุตรชายผู้ซึ่งจะปกครองมวลประชาชาติด้วยคทาเหล็กบุตรนั้นถูกฉวยออกมาและนำขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าไปยังพระที่นั่งของพระองค์ส่วนหญิงนั้นหนีไปยังถิ่นทุรกันดารสู่ที่พำนักซึ่งพระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับนางที่นั่นนางจะได้รับการเลี้ยงดูเป็นเวลา 1,260 วันจากพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปนะครับเป็นภาพคำพยากรณ์ที่พระเจ้าได้ประทานให้กับท่านยอห์นนะครับที่เกาะปัทมอสเป็นภาพนิมิตนะครับเป็นภาพที่พระเจ้าทรงให้ท่านได้มองเห็นถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหลังจากช่วงชีวิตของท่านเราเห็นภาพของหญิงคนหนึ่งนะครับที่ชุดของนางเป็นเหมือนกับดวงอาทิตย์และยืนอยู่บนดวงจันทร์นะครับและบนศีรษะนะครับหรือบนหัวนะก็มีมงกุฎที่เป็นดาว12ดวงและหญิงคนนี้นะครับก็ตั้งท้องด้วยนะครับแล้วกำลังจะคลอดลูกพอคลอดลูกเสร็จแล้วนะครับเราเห็นภาพภาพหนึ่งก็คือพญานาคตัวใหญ่สีแดงที่กำลังรอจะกินลูกทันทีที่เกิดออกมาแต่เมื่อเกิดแล้วนะครับคลอดลูกมาแล้วนะครับพระเจ้าก็รับบุตรชายคนนี้ขึ้นไปยังสวรรค์ส่วนผู้หญิงนี้นะครับก็หนีนะครับแล้วพระเจ้าก็ได้จัดเตรียมที่สำหรับนางพระเจ้าก็ได้เลี้ยงดูหญิงคนนี้นะครับด้วยเวลา 1,260 วันในข้อ 13และข้อ 17 นะครับได้บรรยายอีกภาพหนึ่งก็คือพญานาคนี้นะครับก็โกรธนะครับก็ไล่ล่าหญิง พอไล่ล่าไปนะครับพญานาคนั้นก็ได้พ่นน้ำออกจากปากนะครับออกไปเพื่อจะไปกลืนกินหญิงคนนี้นะครับแล้วก็พระคัมภีร์บอกว่าแผ่นดินก็ได้เปิดออกนะครับสูบเอาน้ำเหล่านั้นหายไปหมดหญิงคนนี้นะครับได้รับการปกป้องจากพระเจ้าเป็นเวลา1วาระ2วาระและครึ่งวาระ1วาระก็คือ1ปีนะครับสำหรับชาวยิวนะครับ1ปีของเขามี360วันเพราะว่า1เดือนนะครับของเขาคือ30วัน30วันคูณ12เท่ากับ360 360บวก360บวก360บวกอีกครึ่งหนึ่งนะครับทั้งหมดก็จะรวมกันเป็น 1,260 หญิงคนนี้นะครับได้รับการปกป้องจากพระเจ้า 1,260 วันนี่เป็นภาพของคำพยากรณ์นะครับ1วันก็คือ1ปีส่วนผู้หญิงนะครับก็เปรียบเสมือนคริสตจักรของพระเจ้าที่คลอดบุตรชายนะครับแล้วพญานาคจะรอกินบุตรชายบุตรชายคนนี้ถูกรับขึ้นไปอยู่พระเจ้าบุตรชายนี้ก็คือพระเยซูคริสต์นะครับเป็นภาพที่พระเจ้าเป็นคริสตจักรของพระองค์และพระเยซูคริสต์ได้มาบังเกิดในคริสตจักรของพระองค์พระเยซูทำงานของพระองค์สำเร็จในโลกนะครับพระองค์ได้ทรงไถ่เราเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็ถูกรับขึ้นไปสู่สวรรค์ซาตานก็ทำลายคริสตจักรของพระองค์ต่อก็คือทำลายไล่ล่าข่มเหงหญิงนี้ต่อแต่ว่าพระเจ้าก็ได้ปกป้องผู้หญิงคนนี้ไว้ปกป้องคริสตจักรพระองค์ไว้ถึง 1,260 ปีนี่เป็นช่วงเวลาแห่งคำพยากรณ์นะครับที่ได้บันทึกไว้ในพระธรรมวิวรณ์ในวิวรณ์บทที่12ข้อที่12นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเพราะฉะนั้นสวรรค์และชาวสวรรค์เอ๋ยจงชื่นชมยินดีเถิดแต่วิบัติแก่แผ่นดินและทะเลเพราะมารได้ลงไปหาเจ้าด้วยความโกรธยิ่งนักเนื่องจากรู้ว่าเวลาของมันมีน้อยในข้อ17นะครับว่าแล้วพญานาคก็โกรธแค้นหญิงนั้นและไปทำสงครามกับลูกหลานของนางที่เหลือคือคนเหล่านั้นที่เชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้าและยึดมั่นในคำพยานเรื่องพระเยซูพระคัมภีร์ได้บรรยายภาพของซาตานหรือพญานาคที่โกรธแค้นนะครับเพราะมันรู้ว่าเวลาของมันเหลือน้อยมันได้มาทำสงครามกับผู้หญิงและลูกหลานของหญิงนั้นลูกหลานของหญิงมีลักษณะอย่างไรคัมภีร์นี้บอกว่าพวกเขาเป็นคนที่เชื่อฟังรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้าและยึดถือคำพยานของพระเยซูพวกเขาเชื่อฟังพระเจ้าและยึดมั่นในคำพยานของพระเยซูพวกเขาคือลูกหลานของหญิงนั้นและแน่นอนครับซาตานมันรู้ว่าเวลาของมันเหลือน้อยมันเร่งรีบทำงานของมันเพื่อจะจัดการลูกหลานของหญิงนั้นหรือคริสตจักรวันนี้เราผู้ที่เป็นผู้ยึดมั่นในคำพยานของพระเยซูยึดมั่นในพระราชกิจพระเยซูในการไถ่ของพระองค์ว่าพระองค์ทรงไถ่เราให้รอดเมื่อเรายึดมั่นในคำพยานของพระองค์ และยึดมั่นในพระบัญชาของพระองค์ในการให้เราปฏิบัติตามที่พระองค์ได้ทรงรับสั่งเรามาไม่ว่าจะเป็นพระบัญญัติของพระองค์หรือพระบัญชาในเรื่องอื่นๆที่พระองค์ประทานในพระคัมภีร์วันนี้เราคือผู้ที่ปฏิบัติตาม และดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้าเราคือผู้ที่มารกำลังตั้งเป้าเพื่อจะจู่โจมและโจมตี เนื่องจากมันรู้ว่ามันมีเวลาน้อย และแน่นอนครับเราก็ไม่ได้มีเวลามากไปกว่ามัน เราได้เป็นผู้เชื่อในยุคสุดท้าย ในยุคที่ ผ่านพ้นจาก 1,260 ปีมาแล้วนั้น เราคือผู้ที่เป็นกลุ่มคนที่เหลืออยู่ที่ยังคงยึดมั่นในทางของพระองค์ เรามีเวลาไม่มากนะครับในพระธรรมสดุดีบทที่ 90 นะครับข้อที่ 10 ได้กล่าวไว้ว่าช่วงชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายคือ70 ปีหรือ 80 ปีแล้วแต่กำลังกระนั้นชั่วชีวิตก็มีแต่ความเดือดร้อนโศกเศร้าเพราะไม่ช้าก็ผ่านพ้นไปและเราก็จากไปพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับบอกว่าช่วงชีวิตของเรานั้นมีแค่ประมาณ70 ปีหรือ 80 ปี หรือหากเราแข็งแรงก็จะอายุยืนมากกว่านั้น แต่ช่วงเวลาเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยยากและโศกเศร้าในข้อ 12 นะครับกล่าวว่าขอทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้นับวันคืนของตน เพื่อจะได้มีจิตใจที่กอบด้วยสติปัญญาพระคัมภีร์บอกให้เราทูลขอต่อพระเจ้าให้ประทานสติปัญญาให้กับเรา เพื่อจะรู้จักพิจารณาชีวิตของเรา วิเคราะห์วันเวลาของเรา ว่าเราเหลือเวลาแค่ไหน เรามีเวลาเท่าไหร่ในการรับใช้พระองค์ในการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์โศกซาตานรู้ว่ามันมีเวลาน้อยมันรีบทำงานของมันเพื่อจะทำลายคริสตจักรของพระองค์วันนี้เราที่เป็นลูกหลานของพระองค์ผู้ยึดมั่นในพระบัญชาของพระองค์ยึดมั่นในคำพยานของพระองค์อยู่ในคริสตจักรสุดท้ายที่เหลืออยู่นี้ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาให้กับเราในการพิจารณาชีวิตของเราว่าเราใช้ชีวิต ในเวลาอันสั้นในโลกใบนี้รับใช้พระองค์อย่างไรชีวิตของเรานะครับถ้าเทียบเป็นช่วงปีนะครับเป็นชีวิตที่ไม่ได้ยืนนานเลยพระคัมภีร์บอกว่าแค่70ปีหรือ80ปีหากเราเฉลี่ย80ปีนะครับเป็น รอบละ10ปีนะครับ ก็จะมีแค่8รอบเองนะคือ10ปี 10ปี10ปี10ปี8ครั้งก็ถึง80แล้ว ก็สิ้นสุดเวลาของเราในโลกแล้วเป็นช่วงเวลาที่ไม่ยาวเลยนะครับไม่ได้ยืนนานอะไรในช่วง10ปีแรกนะครับเป็นช่วงที่เราต้องพัฒนาเป็นช่วงอยู่ในวัยเด็กของเราอีก10ปีถัดมาเป็นช่วงที่เรามีการพัฒนาทางร่างกายนะครับอีก10ปีถัดมาเป็นช่วงที่เราเริ่มมีการทำงานเริ่มมีการใช้ทักษะของเราเพื่อจะดำรงชีพถ้าเรานับปีของเราเป็น10ปี10ปี10ปี เราจะเห็นว่าช่วงเวลาของเรานั้นเป็นเวลาที่ สั้นนิดเดียวสำหรับคนที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลนะครับเขาก็จะมีสูตรของการ จัดการทีมนะครับการในการถ้าเกิดเป็นโค้ชหรือผู้จัดการทีมเนี่ยเขาจะแบ่งทีมวางแผนการเล่นนะครับว่าในสนามที่มีทั้งหมด11คนเนี่ยเขาจะวางแผนยังไงในการ วางตัวผู้เล่นใน สนาม 4-3-3 หรือบางทีถ้าเกิดว่าจะเพิ่มกองหน้านะครับก็คือว่าจะมีผู้รักษาประตูแล้วก็มีกองหลังกองกลางแล้วก็กองหน้าก็จะวางกองหลัง4คนเพื่อจะตั้งรับกองกลาง2คนกองหน้าอัดมาเลยอีก4คนเอาไว้พยายามให้ได้ประตูมากที่สุดก็จะมีการวางแผนกันหลายรูปแบบในชีวิตของเรานะครับหากเราเฉลี่ยปีของเราเป็น20ปี20ปี20ปีแบบนี้นะเราวางแผนชีวิตของเราอย่างไร20ปีแรกของเราเราจะทุ่มเทไปกับอะไรและครึ่งชีวิตของเราอีก20ปีเราจะใช้เวลานั้นเพื่ออะไรและผ่านไปแล้ว40ปีอีก40ปีที่เหลือเราจะทำอย่างไรกับชีวิตของเราที่เหลืออยู่หากเราเข้าใจพระประสงค์พระเจ้าที่ให้เรามาอยู่ในโลกใบนี้ในการตั้งอาณาจักรของพระองค์ในโลกใบนี้ร่วมงานกับพระองค์ในโลกใบนี้เราก็จะใช้เวลานะครับในการพิจารณาพัฒนาฝึกฝนตัวเองศักยภาพของเราในการรับใช้พระเจ้า ในช่วง เริ่มต้นของเราในการพัฒนาความสามารถของเราในการใช้ความสามารถของเราในช่วงตรงกลางและในช่วงบั้นปลายเหมือนกับฟุตบอลที่เขาวางแผนสำหรับตั้งรับและรุกนะครับ เราก็ต้องวางแผนชีวิตของเรา 20 ปีนี้เราจะทำอะไร 20 ปีถัดไปเราจะทำอะไร และ 20 ปีที่เหลือเราจะทำอะไร หากเราดำเนินชีวิตเพื่อตัวเราเอง เราก็จะจากโลกนี้ไปอย่างโดดเดี่ยว และไม่มีความหวังแต่หากเราดำเนินชีวิตเพื่อคนรอบข้างของเรา เพื่อช่วยจิตวิญญาณรอบตัวเราให้รอด ดำเนินชีวิตร่วมกับพระเจ้าของเรา รับใช้พันธกิจร่วมกับพระเจ้าของเรา 20 ปีแรก 20 ปีที่ 2 20 ปีที่ 3 เราจะพักผ่อนและใช้ชีวิตของเราด้วยความสงบสุขกับพระเจ้าของเรา แน่นอนครับ 3 ชุดแรกจนถึงอายุ 60 อาจจะเป็น 3 รอบที่อาจจะเหน็ดเหนื่อย แต่ 20 ปีที่เหลือนะครับ เราจะเห็นผลของมัน เราจะเห็นผลของหยาดเหงื่อของเราที่เราได้ทุ่มเทเพื่อพระเจ้าของเรา หลายๆท่านนะครับ ผู้รับใช้หลายท่านที่อายุเกิน 60 แล้วนะครับ รับใช้มานานแล้วนะครับ ท่านจะได้เห็น ท่านมีความสุขมากนะครับ ที่ได้เห็นจิตวิญญาณที่ได้เติบโตขึ้นในคริสตจักร พวกเขาเติบโตขึ้น พวกเขามีครอบครัว พวกเขามีความเชื่อที่มั่นคงในคริสตจักร เหล่านี้เป็นพระพรทั้งนั้น เป็นพระพรสำหรับผู้ที่เชื่อที่เติบโตแล้ว เป็นพระพรเป็น2เท่าสำหรับผู้ที่เริ่มต้นตั้งแต่แรกในการรับใช้พระเจ้า และเขาก็มีสันติสุขกับพระเจ้าในช่วงบั้นปลายชีวิต ในช่วง 20 ปี 30 ปีที่เหลือ ของเขาคือกำไร ในความชื่นชมยินดีกับพระเจ้าที่ทรงทำงานของพระองค์ และเขาพร้อมที่จะไปพบพระองค์เมื่อเขาได้พักผ่อนจากโลกนี้ไป ซาตานรู้ว่ามันมีเวลาเหลือน้อย มันเร่งทำงานของมัน ขอให้เราผู้เป็นบุตรของพระเจ้า ผู้รอคอยพระเจ้า ผู้ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระเจ้า ผู้ยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า ในคำพยานพระองค์ ขอให้เราอย่ายอมแพ้ ถ้าหากซาตานรู้ว่ามันเวลาน้อย และมันได้โกรธแค้นคริสตจักรพระองค์ และเร่งทำงานของมัน เราผู้เป็นผู้ที่ยึดมั่นในพระบัญชาของพระเจ้า และยึดมั่นในคำพยานพระเยซู และมีความหวังใจในความรอดของพระองค์ ขอให้เรามีความชื่นชมยินดี รับใช้พระองค์ด้วยความยินดี และรู้ว่าเรามีเวลาไม่มาก แต่ขอให้เราใช้เวลาของเราที่เหลืออยู่ รับใช้พระองค์อย่างเต็มที่ ใช้เวลาที่เหลืออยู่ รับใช้พระองค์อย่างสุดกำลัง ขอพระเจ้าอวยพรครับ